อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคน คลิปนี้ผมอยู่ที่ปั๊มบางจากนะ ปั๊มบางจากนาเคียนนะครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมานี่ครับมาดูกาแฟ โมก้าพอดนะครับ ของร้านบังดุลเนาะมาร้านนี้นะทุกคนจะได้เห็นการทำกาแฟแบบสดๆนะครับ เอาวิธีการทำแบบนี้เขาเรียกว่า แบบไหนนะ
แบบโมคาพอดกับ
โมก้าพอดนะ
กาแฟแบบอะไร
อ๋อ
กาแฟสดโมคาพอดมันจะมีแบบแบบถ้าเป็นตัวเครื่องก็
นี่นะ คอกาแฟนี่รับรองว่าถูกใจนะนี่เห็นไหม นี่ขายทุกเช้าไหม
ขายทุกเช้าแต่ขายถึงเที่ยงครับ เดี๋ยวจะช่วงเช้า
ตั้งแต่เช้าเลย
พอช่วงครับถึงประมาณแล้วสักตีสองถึงด้วยตีสองประมาณนั้นเลยเพราะว่าจะมีงานต่อหลาก็เลยว่า
เดี๋ยว
ขายได้แก่ช่วงบ่าย
นี่ อ๋อนี่จะออกมาแบบนี้
เป็นแบบนี้แต่มันเครื่องบด การมันอยู่ครับ
นี่เมนูที่ทำอยู่ก็คือคาปูชิโน่ใช่ไหม
ครับ ประมาณนั้น
นี่ทุกคนนะ พูดถึงใจกาแฟมากด้วยนู่นนะ
ครับมันจะมี ตัวนี้มันก็ใช้ได้ประมาณสัก18 ถึง20 กรัมพอดีเลยมันจะล็อกไปเลยถึงชุดกาแฟมันก็อยู่ราวๆนั้น
อย่า
คือมันก็เป็นมาตรฐานของกาแฟอยู่แล้วสำหรับขนาดนี้นะ
อย่า ตอนนี้นี่ แบบนี้
ประมาณนี้
โมก้าพอต
อืม ประมาณนี้ครับผมนะ
ตอนนี้ก็คือเอามา ใช้ความร้อนใช่ไหม
ครับครับใช้ความร้อน นี่นะ มันอยู่ตรงไหน คือนี่
นี่เรียบร้อย
นี่ครับคาปูชิโน่นะ
กับเมนูอันนี้เมนูอะไรนะ
คาปูชิโน่ครับ
คาปูชิโน่นี่ทุกคน แบบกินนะทุกคน โอเคนี่ทุกคนเสร็จแล้วนะครับคาปูชิโน่กาแฟแท้นะร้านบังดุนนะปั๊มบางจากนาเคียนนะทุกคน ปั่นสดนะครับนี่ปั่นกาแฟบดกาแฟ จากเมล็ดแท้ๆนะครับนี่
อัสสลามุอะลัยกุมก็ฝากร้านด้วยนะครับร้านของผมก็อยู่ที่เอสโซเกาจะเป็นบางจากเลยแล้วก็จะเป็นเมนูกาแฟนะครับเมนูกาแฟแล้วก็จะมีตัวมัทฉะด้วยนะครับจะมีเป็นมัทฉะสำหรับใครที่สายมัทฉะหรือว่าสายกาแฟก็มาได้นะครับก็ช่วงเช้ากับเข้าประมาณก็ประมาณ6 โมงเช้าหรือว่า6 โมงครึ่งนะครับหรือว่า7 โมงก็ประมาณนั้นแล้วก็เลิกประมาณช่วงเที่ยงๆครับ
เดี๋ยวขายทุกวันนะ
ครับใช่ทุกวันตอนนี้ยังไม่มีวันปิดแต่อาจจะต่อไปข้างหน้า
อ๋อนะ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีวันปิดนะครับท่านใดที่สนใจก็เชิญมาได้นะครับ
โอเค